อร่อยมาก
เข้มข้นกริกมาก best combination ที่ดีที่สุด
นัว
แซ่บบอ
แบบแป้งเขานิดเดียวแต่ว่าข้างในแบบ
ทุกคนครับ แต่รู้แค่ว่าแบบอร่อยอะ ร้านแรกที่ฉันจะพาแกไปนะเป็นร้านลับที่คุณชายเบสเป็นคนพาฉันไปกิน
คุณชายเบสไอเบสอะไร
ไอเบสเพื่อนรักแกแหละมันจะพิเศษตรงที่ว่าอันเนี้ยเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ค่อยเห็นที่ไหนมาก่อนมันชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวขาหมู
ว้าว
วันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราสองคนจะได้ไปกินร้านนี้ด้วยกัน
ปกติเขาเปิดทุกวันเลยนะ เศร้าจังเปิดมาก็ปิดเลยเหรอโอเค
เตี๋ยวเรือ
Let's go
แล้วตอนนี้พวกเราสองคนก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าเด็ดเจ้าประจำของเรา
ใช่ฉันรู้จักร้านนี้เพราะว่าแก
ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่นะฮะอยู่ไกลมากแล้วก็เดินทางสะดวกแต่ว่ามันจะติดตรงที่ไม่ค่อยมีที่จอดรถที่จอดรถต้องจอดตรงตลาดฝั่งตรงข้ามร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนี้นะฮะชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเจเอเจเอนั่งอยู่ข้างหลังเรานะครับเจ้าหนึ่ง
เออ อ่ะ จริง คือเดี๋ยวนี้มาเราไม่ต้องสั่งแล้วนะเพราะว่าเขาจำเมนูของแบงค์ได้ทุกอันเลยว่าวันนี้แบงค์จะกินแค่จะกินแห้งหรือจะกินน้ำแค่นั้นเองเออเป็นลูกรักเหรอ
ก็ฉันมาบ่อยมาประจำไง
<laughs>
มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเหมือนเมื่อก่อนอะแล้วแบบ
แบบน้ำน้อยๆข้นๆใช่ปะ
ใช่คือพอชั่นหนึ่งเนี่ยก็จะไม่เยอะมากเหมือนให้เราได้กินหลากหลายถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยนไปกินแห้งกินเนื้ออะไรอย่างเงี้ยก็ได้
เออ เอาจริงป่ะฉันว่าคือเสน่ห์ของก๋วยเตี๋ยวเรือมันต้องแบบมาทีละนิดอะ
ใช่ไหม
เออแบบมาเป็นก้อนทีละนิดเมื่อก่อนแบบถ้วย5 บาท3 บาทอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะได้กินแบบ
แล้วกินแบบเรียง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 
<laughs> ในหมวดของการกินเส้นเนี่ยจะต้องมีร้านนี้เท่านั้นห้ามพลาดร้านนี้นะคะมาเราลุยกันเลยส่วนฉันน่ะชอบสั่งเป็นเส้นเล็กเนื้อหมูสดล้วนฉันเป็นคนชอบกินเนื้อสดหมูสดแบบไม่ค่อยกินลูกชิ้นหมู
อ่าฉันกินเอง
ฉันไม่ได้สั่ง
ก็เดี๋ยวฉันสั่ง ข้างหน้าจะเห็นชัดมากแบบดั้งเดิมเลยคือก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่บนเรือ
เออก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเออใช่ว่ะสีทุกคนมันแบบมันข้นจนเส้นมันติดสีขึ้นมาไป่
ใช่ ใช
เนี่ย
เคล็ดลับความอร่อย
แล้วทำไมต้องทำให้มันเป็นผงขนาดนั้น แกจะใส่โหระพาใช่ไหมแล้วก็แคบหมูบดเนาะแกรู้ป่าวว่าตอนเขาทอดแคบหมูเขาพยายามทำให้มันเป็นชิ้นใหญ่ๆนะแล้วดูแกทำ
เอาเวลากินเราไม่ต้องกัดเดี๋ยวปวดกรามไง
คนทอดเขาเสียใจนะเนี่ย แคบหมูมาใส่แคบหมูมา
ทุกคนคือร้านเนี้ยนัวมากแบบไม่ต้องปรุงเพราะมันอร่อยอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ชอบเผ็ดหรือว่าอยากได้ความแซ่บเพิ่มก็เติมได้แต่สำหรับผมรู้สึกว่ารสชาติร้านเนี้ยมัน
ได้แล้ว
แบบมันนัวแล้วอะใส่ใบโหระพาแล้วก็ใส่แคบหมูนะครับลุย
ไปค่ะไปครับ
น้ำซุปเขาแบบเข้มข้นคลุกคลิกมากอันนี้คือ
โอเค
best combination ที่ดีที่สุดคือการที่เอาทุกอย่างในจานมาใส่รวมกันไม่ว่าจะเป็นพวกแบบหมูตับลูกชิ้นแล้วก็แคบหมู โอ้ย
รู้นะว่าเป็นร้านประจำอะแต่ว่ามันต้องขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อลืมบอกว่าเมนูนี้คือเมนูเส้นเล็กน้ำตกหมูรวมทุกอย่างแต่ร้านนี้นอกจากหมูแล้วยังมีเนื้อด้วยนะครับแล้วก็มีเส้นให้เลือกเยอะมาก
ไม่กินหมดแล้วเหรอเร็วนะ
ก็คือร้านนี้จะตั้งอยู่เส้นปรีดีพนมยงค์ตรงข้ามกับตลาดซุปเปอร์วันสามารถนำรถไปจอดที่ตลาดซุปเปอร์วันแล้วเดินข้ามมาได้นะครับใครอยากลิ้มรสความอร่อยก็ตามมา บอกเลยว่าแซ่บแห้ง
ตอนเที่ยงอ่ะคนจะเยอะมากเลยอะ
ผมขอ แห้งหน่อยนะครับ
สั่งแบบลูกค้าประจำเหรอแห้งแบบไม่ต้องบอกเลยว่าจะกินอะไรหรอ
ใช่ ไม่ต้องเลือกเส้นเพราะกินอยู่เส้นเดียว
ชื่ออะไรนะคะทองอ๋อทองทองห่างหายไปไหนทอง
ทองทอง โอ้ยเอ็ม
ดีจังเลยสบายจังเลย
สบายไหม
สบาย
สบายอยู่แล้วเพราะว่าวันนี้เนี่ยฉันพาแกเดินทางด้วย All New Toyota Yaris Cross
ใช่แล้วแหละ
ซึ่งเป็นรถ Yaris รุ่นใหม่ที่เพิ่งออกมาไม่กี่เดือนนี้แล้วพรีเซนเตอร์ก็คือน้องชายของฉันเอง
ใคร
บิลกินไง
แล้วก็มีเพื่อนสาวของฉันด้วย
คือ
คุณอิงค์วรันธร
ใช่ใช่คือรถต้องบอกก่อนว่ารถเขาสบายจริง
เห็นงานเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้เองนะคะแล้วก็วันนี้ได้มานั่งรถจริงรู้สึกว่าสีที่เขาออกใหม่อะสวยมากเลยนะ
นะ
แล้วก็มันเป็นรถที่ฉันรู้สึกว่ามันไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปสามารถแบบใช้ไปเที่ยวไกลๆก็ได้หรือว่าขับในเมืองก็ได้
แหมพูดเหมือนเป็นคนขับเองนะเราอะไม่แต่ในเรื่องจริงคือเราสามารถแบบว่าขับไปไหนก็ได้แล้วขนาดกำลังดีเนาะ
และที่สำคัญฉันนั่งสบายด้วย
สุดๆอยู่แล้วแหละแกและตัว All New Toyota Yaris Cross ตัวนี้นะฮะยังเป็นระบบไฮบริดอีกด้วยช่วยประหยัดน้ำมันแล้วก็ระบบความปลอดภัยของเขาเนี่ยก็ครบครันจริงๆมีทั้งแบบกล้องรอบคันกล้องบันทึกภาพข้างหน้ามาให้ด้วย
และที่สำคัญนะตั้งแต่ที่ฉันนั่งมาเนี่ยฉันรู้สึกว่าภายในรถของเขาเนี่ยกว้างมากอาจจะเป็นเพราะว่าเขามีนี่ฟังก์ชัน Panoramic Roof ด้วยซึ่งฟังก์ชันเนี้ยฉันรู้สึกว่ามันทำให้ภายในรถเนี่ยโปร่งแล้วก็นั่งสบายมากๆ
ฉันว่าเกี่ยวเลยแหละแต่ห้องโดยสารของเขาก็กว้างจริงๆนะแล้วก็ยิ่งใส่ของเยอะเนี่ยพอได้พับเบาะหลังแล้วก็จะยิ่งแบบเก็บของได้เยอะมากกว่าเดิมอีกแถมท้ายรถของ Yaris คันนี้ยังมีฟังก์ชัน Kick Activate อีกด้วยคือฟังก์ชันนี้นะสมมติว่าแกซื้อของมาเยอะใช่ปะแล้วแบบมือแกไม่ว่างอะแกหอบของมาแกใช้ขาเตะที่เซ็นเซอร์ด้านหลังประตูด้านหลังก็จะเปิดให้แก
เฮ้ย
และแกก็สามารถเอามือที่ไม่ว่างเนี่ยวางของได้ก่อน
สำหรับฉันที่เป็นผู้โดยสารข้างหน้าเนี่ยนะคือในภายในรถเนี่ยเขามีฟังก์ชันหลากหลายแบบมากแต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันชอบมากที่สุดก็คือ wireless charger สำหรับโทรศัพท์ซึ่งพอฉันนั่งข้างหน้าฉันก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะเขารองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายอีกด้วย
ฟังก์ชันที่แกพูดมาเมื่อกี้ฉันก็ชอบเหมือนกันนะแต่มีอีกอย่างหนึ่งที่เหมาะกับคนที่เป็นภูมิแพ้อย่างฉันนั่นก็คือระบบกรองฝุ่น PM 2.5 ฉันว่าสิ่งเนี้ยเหมาะมากกับสภาพอากาศบ้านเราในตอนเนี้ย
ส่วนตัวรถนี้นะคะเขาก็มีหลายสีหลาย tier ให้เลือกตามความเหมาะสมของแต่ละคนเลยนะแล้วใครนะคะที่ดูรีวิวมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยอยากเห็นรถตัวจริงใช่ไหมเราขอแนะนำนะคะให้มาดูรถตัวจริงกันได้เลยที่ Toyota Alive บางนานะคะมาที่นี่นะคะจะได้เห็นทั้งรถจริงแล้วก็สามารถมา test drive กันที่นี่ได้เลย
ใช่ใช่ใช่สำหรับใครที่มาแต่ว่าไม่ได้ test drive เนี่ยก็สามารถมานั่งรอชิวๆได้เพราะที่นี่เขามีร้านกาแฟที่ชื่อว่า Together Coffee นะฮะเป็นแบรนด์ของทาง Toyota ด้วยนอกจากจะมีกาแฟให้นั่งชิวๆแล้วยังมีเกมให้เล่นอีกด้วยนะฮะ สบายๆมา
สนุกเกินไปแล้วแกอ่ะ ฉันหิวแหละฉันอยากไปร้านต่อไปละ
หิวแล้วเหรอ โอเคเพราะฉันอะหิวจริงละ ป่ะตะลุยกินกันต่อ
ไป let's go
ไป มา
บอกก่อนเลยว่าร้านนี้นะคะคือร้านก๋วยเตี๋ยวที่ชื่อว่า
โกบูรถซิ่ง
เอ้ย
เจ้าแรกแห่งประเทศไทยนี่สาขา original ซึ่งจะตั้งอยู่ที่ตรงข้ามสวนพฤกษชาติคลองจั่นก็แบบมีที่จอดข้างทางอะไรเงี้ย
เขาบอกว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำพริกเผาเจ้าแรกแห่งประเทศไทยเขาเขียนไว้อะ
ของแกสั่งเป็นอะไรของแกสั่งเป็นอะไร
ของฉันสั่งเป็นมาม่าแห้งต้มยำแล้วก็มีเกี๊ยวแล้วก็ใส่ไข่ด้วย
ส่วนผมเป็นวุ้นเส้นแห้งต้มยำใส่ไข่แล้วก็มีเกี๊ยวเหมือนกัน แล้วเขาก็จะมีซุปมาให้ด้วยคือฉันเคยมากินร้านนี้พี่โต้งบรรจงเป็นคนพามาทุกร้านจะมีคนแบบว่าพามากินแล้วไม่เป็นร้านที่ฉันแบบพาแกมาอย่างเดียวเลย
เพราะว่าแกอยู่ที่นี่มานานกว่าฉันไงจริงๆมีร้านที่ฉันก็ไปกินเหมือนกันแต่ว่าฉันไม่ค่อยได้ไปกินที่ร้านฉันสั่งมากินไงมาลุยเลย รสชาติเขาเข้มข้นมากเลยอะแล้วก็มันอร่อยตรงที่พอเขาใส่ไข่ลวกเข้ามาไข่ลวกมันจะมาเคลือบเส้นมาม่าแล้วมันจะมีความแบบนัวๆอร่อยมากแล้วก็ซอสเขาจะออกแบบรสชาติแบบเค็มๆหน่อยแต่มันจะมีกลิ่นหอมแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของร้านเขามันเขาใส่แบบน่าจะมีแบบซอสพิเศษอะซอสต้มยำพริกเผาแบบพิเศษของเขาอะพริกเผาเขาจะมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ออกแบบเค็มๆหอมๆนัวๆ
เออ เออ กินแบบแซ่บๆจะกินแบบแซ่บ
ก็รู้ใช่ป่าวว่าการกินแซ่บมันคือแบบเหมือนพรสวรรค์ที่ติดตัวคนนะมันไม่ใช่ทุกคนที่จะกินแซ่บได้เหมือนแกเลยอะอันนี้คือแซ่บสุดของฉันละโอ้
ๆอ๋อโอเค
แล้วก็ในชามเนี้ยก็คือมีหมูสับแล้วก็มีเกี๊ยวด้วยเกี๊ยวเขาให้มา2ตัวแบบจุกๆเกี๊ยวหมูปะ
ต้องลองชิม
มาชิมเกี๊ยวกันดีกว่า เกี๊ยวหมูเป็นเกี๊ยวหมูสับปรุงรสเฮ้ยเกี๊ยวอร่อยอะแบบแป้งเขานิดเดียวแต่ว่าข้างในแบบไส้เขาแน่นมาก
กินที่ร้านอร่อยกว่า
เออจริง เอ้ยเปิดด้วยน้ำซุปก่อนเหรอ
ขออนุญาตเลย
คือมันเป็นแซ่บแท้
เส้นมันแบบแห้งดีปะ
เหมือนสุกี้เลยอะ
หรือว่าจริงๆเราต้องใส่ไข่2 ฟอง
อ๋อเหรอ
มันจะทำให้แบบมันมีความแฉะของไข่อยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแล้วไหนบอกชอบกินก๋วยเตี๋ยวแห้งอ่ะอ๋อเห็นป้ายพอดีร้านปิดทุกวันจันทร์นะคะทุกคน
ทุกคนครับนี่คือดูความเหนียวของวุ้นเส้น
เออน่ากินมากเลยอ่ะพอเป็นวุ้นเส้นมันแบบดูหนุกหนุก
นะมันดูดิบๆอร่อย
เส้นมาม่าฉันแพ้ไหมเนี่ยแกกินดูแซ่บมากเลยอ่ะ
ทีเด็ดที่นี่นะครับคือเกี๊ยวบอกเลย แต่ส่วนมากคนที่มาที่เนี่ยเขาก็จะกินเป็นแบบไม่วุ้นเส้นก็เป็นเส้นหมี่
ฉันสั่งผิดเหรอ
ไม่แต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบอยู่ดี texture ของวุ้นเส้นเวลามันมาโดนไข่ทุกคนมันจะวุ้นเส้นหนึบๆกับไข่แบบมัน
มันเข้ากันมันจะมาเคลือบกัน
ๆมันจะเคลือบแล้วมันจะเข้ากันมาก
แล้วน้ำพริกเผาเป็นไง
นัวๆอธิบายไม่ถูกอ่ะแต่รู้แค่ว่าแบบอร่อยอ่ะโอ้ยผมจะลงไข่ไปแล้วเนี่ย
อืม
แซ่บบอ
อืมใส่พริกแล้วแซ่บเลย
ใครที่อยากกินเรียลต้มยำพริกเผา
อืม
เจ้าแรกในประเทศไทยนะครับแนะนำที่นี่เลยโกบุรสซิ่งใครที่มานะลองแนะนำให้สั่งแบบใส่ไข่2 ฟองแล้วก็ใส่พริกเพิ่มไปอีก แกไม่เคยมากินที่ร้านเลยนี่ฮะเคยสั่งกินอย่างเดียว
อืมมันบางทีมันแบบหิวเลยไงอยากกินเลยก็ขี้เกียจก็ขับรถไม่เป็นอ่ะ
มีฉันอยู่ไง
ตอนนี้ก็ทำดีมากอะขับรถพาฉันไปกินทุกที่ที่ฉันอยากจะไปเลยนี่นะ
แล้วฉันอยากกินข้าวด้วยตอนเนี้ย ทุกคนครับ
อืมฉันชอบเกี๊ยวเขามากเลยอ่ะ
เนาะ
สั่งพิเศษเกี๊ยวไปเลยทุกคน
เขาจะไม่มีแคบหมูจะเป็นนี้เกี๊ยวกรอบ
เป็นแผ่นเกี๊ยว
ใช่ เฮ้ยเส้นมาม่าก็อร่อยว่ะ
เห็นไหมเส้นมาม่าเขาอร่อยเถอะ
แล้ววุ้นเส้นเป็นไง
อร่อย
หนึบๆบ้างหนึบๆบ้าง
มันเหมือนวุ้นเส้นทุกคนที่ตอนแรกมันเป็นเส้นใช่ป่ะพอมันเจอไข่ปุ๊บอะมันก็เลยมารวมตัวกันแล้วมันก็จะพัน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 กันมันเป็นก้อนๆแบบก้อนๆแป้งๆหนืดๆฉันไม่ได้สั่งพิเศษนะแต่เขาให้เยอะจังอ่ะเอางี้แต่พูดถึงเรื่องการจ่ายเงินนะคะอย่างหนึ่งในของร้านนี้ก็คือเขาไม่รับเงินโอนนะ
ใช่
ต้องเอาเงินสดมาด้วย
เตรียมเงินสดมาด้วยนะครับคิดถึงบรรยากาศตอนแบบสมัยเยาว์วัยอะสมัยฮอร์โมนวัยวาวุ่นอะ
จ่ายเป็นเงินสด อยู่ตัว เฮ้ยกินร้านนี้แต่ตอนนั้นเลยเหรอ
มัน นานมากใช่ อยากลองชิมราเมงมะนาวรสชาติมันจะเป็นยังไงนะ
คนอะไร หิวทุกชั่วโมง
หิวแล้วเนี่ย
หิวอะไรของแกเนี่ย
หิวข้าวไง
เสียใจด้วยนะวันนี้แกไม่ได้กินข้าว
เออวะ เส้นล้วนเลยเขาบอกว่ารักษาไว้ให้ดีนะคนที่สามารถกินเส้นกับแกได้ทุกวัน
ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ร้านอาหารญี่ปุ่นบ้างเนอะอันนี้เป็นร้านอุด้งนะคะ ชื่อว่าร้านซูรุอุด้งนะคะ อยู่จริงๆมีหลายสาขาเลยเนาะแต่ว่าสาขาที่เรามาคือสาขาอะไรอะ
ทองหล่อ
ทองหล่อเป็นร้านสไตล์ญี่ปุ่นเขาบอกว่าร้านนี้นะคะ เส้นอุด้งเขาเป็นแบบ homemade ก็จะมีความแบบเหนียวหนึบแล้วที่สำคัญคือร้านเนี้ยให้จานมาใหญ่มากเดี๋ยวเราสั่งมาให้ดูว่า portion หนึ่งเนี่ยแบบ วิธีการสั่งอาหารร้านนี้ก็คือเดี๋ยวเราสแกน QR code เลย แต่ว่าเขาก็มีเมนูเป็นเล่มให้ดูก่อนนะไปสั่งอาหารกันอยากกินเลย
Let's go อุด้งหม่าล่า เชื่อเลยว่าหลายๆคนเนี่ยต้องตื่นเต้นกับอุด้งหม่าล่าแบบผมมาก ครั้งแรกที่แบบมาเจอว่าที่เนี่ยมีอุด้งแล้วเป็นซุปหม่าล่า จิตใจมันก็เรียกร้อง
เฮ้ย เดี๋ยวนี้เขามีให้เลือกได้ด้วยนะว่าเราจะเอาเส้นแบบไหนอะมันมีเส้น original เขากับเส้นเล็กและนุ่ม
ไม่เอาเดี๋ยวอันเส้นเล็กเหมือนก๋วยเตี๋ยวเอาเส้น original แล้วกัน
เขามีให้เพิ่มเส้นด้วยนะ
เออเอาธรรมดาพอเดี๋ยวเราไปกินต่อ
อูด้งหม่าล่า
มาครับทุกคนนี่คือซุปอูด้งหม่าล่า คือสังเกตไหมว่าซุปเขาเนี่ยจะดูเข้มข้นมาก ข้างในสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นเนื้อหรือเป็นหมู <laughs> ร้อนโหทุกคนดูดิความฉ่ำของน้ำมันหม่าล่า และที่นี่นะ ทั้งเผ็ดแล้วก็ชาเพราะเขามีเม็ดหม่าล่าด้วย <coughs> มันเผ็ดร้อนแล้วก็แบบ
มันเข้มข้นไหม
รสชาติมันแบบเหมือนส้มตำปูปลาร้า
แกเปรียบเทียบอาหารเลยของแกวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าเส้นอูด้งเหมือนข้าวเหนียวอีกอะแล้วเส้นเขาเป็นไงเส้นเขา homemade อะ
เส้นเขาแบบดึบมาก
เส้นเขาทำไมนะ
เส้นเขาดึบเขาต้องพูดว่าอะไรหนึบเหรอ
ว้าว เห็นไหมทุกคน portion มันใหญ่มาก
ใครที่ชอบความเผ็ดความชาแนะนำเลยมาร้านนี้ ชื่อร้านว่าซูรุอุด้งแล้วเดินมาสั่งซุปหม่าล่า นอกจากแบบหม่าล่าเป็นซุปใช่ไหมเขามีหม่าล่าแห้งด้วย คือกินแล้วมันตื่นอะถ้าเกิดใครแบบวันไหนที่อ่อนล้าอ่อนเพลียต้องการกำลังใจในการทำงาน ร้อน
ส่วนอูด้งของฉันนะคะ เป็นอูด้งเย็นเสิร์ฟมาพร้อมกุ้งเทมปุระกุ้งเทมปุระใหญ่มากเลยอะและที่สำคัญอะคือเมนูเนี้ยเขาให้กุ้งเทมปุระมาแบบจุกๆ2ตัวนะคะ สิ่งที่ฉันชอบมากที่สุดในนี้นะก็คือมะเขือม่วงนะคะ ซึ่งฉันอะคิดว่ามันน่าจะเป็นมะเขือม่วงญี่ปุ่นอะอร่อยกรอบหอมอร่อยมาก ใครชอบมะเขือม่วงอย่าพลาด
กรอบจริง
คือเวลากินจานเนี้ยค่ะ เขาจะเสิร์ฟมาพร้อมซอส มันจะออกเป็นซอสซีอิ๊วแล้วก็ซอสพอนสึนะคะ แล้วเราก็จะมาเทรวมกับในอูด้งนะ ก็จะให้ความรู้สึกสดชื่นขึ้นมา แล้วก็มีอารมณ์แบบเปรี้ยวๆ เค็มๆนะคะ แล้วพอมันมาแบบ ซึมมากับเทมปุระมันอร่อยมากทุกคน คือแบบอันเนี้ยมันก็จะซึมน้ำซุปเข้าไปใช่ปะแล้วพอเรากัดทีนึงมันก็จะแบบ น้ำซุปมันก็จะแบบพรั่งพรูออกมาในปากนะคะ วิธีการกินนะเขาจะมีเครื่องเคียงมาให้ด้วยนะคะ นี่ปกติก็จะบีบมะนาวใช่ไหมแล้วก็ใส่วาซาบิ อันนี้ขิงดองแล้วก็เทมปุระถ้าใครอยากใส่เพิ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่วาซาบิเพิ่มเพราะว่าเราต้องการความแซ่บเด้อแล้วคือในน้ำซุปเนี่ยเขาก็จะมีหัวไชเท้าบดมาด้วยนะ มันอารมณ์เหมือนซอสจิ้มของเทมปุระนะคะ แค่เนี้ยก็หนักแล้วอะคือเส้นอูด้งมันหนักมากนะคะทุกคน
เป็นไง
เส้นมันหนึบเหมือนเดิมที่ต้องสั่งเป็นเส้น original นะคะเส้นอุด้งเขาแบบนุ่มแน่นหนึบมากยิ่งเฉพาะถ้าใครสั่งเป็นแบบเมนูเย็นอะ เส้นอุด้งมันคือแบบ สะใจมากหนุบหนับในปากมากแล้วมันก็เข้ากันมากนะคะอร่อยกินกุ้งกันดีกว่า มีแป้งเทมปุระก็จริงแต่ว่าเนื้อกุ้งก็คือยังสู้ฟันได้อยู่อร่อยมากมันเป็นเมนูสดชื่น
หม่าล่าเราก็เป็นเมนูเพิ่มความสดชื่นเหมือนกันนะครับทุกคน มันเป็นเหมือนงี้ปะการผสมกันระหว่างญี่ปุ่นแล้วก็จีนเพราะว่าอุด้งญี่ปุ่นแล้วก็หม่าล่าจีน อร่อยวะกินกี่ทีก็อร่อย
แล้วตอนนี้เชฟโกรธแล้วนะเพราะว่าฉันกินยังไงเมนูเนี้ยก็ไม่อร่อยเท่าของแก
ทำไม
<laughs> ที่จริงๆแล้วอะเมนูนี้อร่อยนะคะทุกคนแต่ฉันแค่ <laughs> ได้เท่านี้ มาค่ะร้านสุดท้ายของวันนี้คือกินจนฟ้ามืดแต่
จริง
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่เยาวราช
โซนเยาวราช
โซนเยาวราชโซนเยาวราชคราวนี้เราจะมากินเมนูเส้นแบบที่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวลวกบ้างเราจะกินก๋วยเตี๋ยวผัดแหละนี่ก็คือก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่สวนมะลิมันอยู่ในซอยอย่างนี้เลยอะ
ว้าว
โอ้น่ากินมากอ่ะ
ชีวิต
เก่งมากค่ะจบแล้วอินเสิร์ตไปกินเลยอะไรนะ
นี่หนังไก่พี่ร้านนี้
เขาทอดเลยนี่นะเขาทอดตรงนี้เลยนี่นะ
ใช่สิ
โอ้ฉันนึกว่าเขาจะแบบมาเป็นถุงอ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่หนังไก่ทอดสดที่เด็ดของคั่วไก่ก็คือต้องใส่ซอสพริกแล้วก็พริก
จริง ใส่แซ่บแท้
ใส่น้ำตาลนิดนึง ซอสพริกค่ะ
เฮ้ยแกใส่น้ำตาลด้วยเหรอ
นิดนึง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 
ใช่ฉันรู้จักแกมาแกไม่เคย
นิดนึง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 
แกไม่เคยเลยนะ
รู้สึกว่าช่วงนี้น้ำตาลตก
เดี๋ยวของฉันรอหนังไก่ก่อน
ไม่เคยกินร้านนี้มาก่อนเลยในชีวิตอบไก่กับคั่วไก่ต่างกันนะเดี๋ยวจะบอกว่าต่างกันยังไง คุยฟี่ไข่เยิ้มๆหอมกระทะหอมถ่านมาก อร่อยคือในนี้จะมีเป็นแบบมีไก่มีหมึกกรอบแล้วเขาแบบผัดเส้นมากรอบนอกนุ่มในตอน
เขาผัดทีละจาน
ใช่พอกัดเข้าไปในกรึบฮะแล้วข้างในมันก็ดึงความพิเศษของอบก็คือไข่มันยังจะแบบยังไม่แห้งไปไงเขาต่อไข่ปุ๊บแล้วเขาก็เอาฝามาปิด
อร่อยจริง
อร่อยวะอร่อยมากครับ
นี่นะคะทุกคน
หอมกระทะปะ
คือเส้นที่เขาไปทอดอ่ะมันหอมมากเลยอ่ะแล้วมันก็กรอบมากเพราะที่นี่เขาผัดจานต่อจานนะคะแล้วก็เสิร์ฟร้อนๆเลยอร่อยมากเดี๋ยวเชื่อเปล่าว่าร้านเนี่ยที่ฉันเคยมากินอ่ะแทบจะเป็นร้านที่ทำให้ฉันรู้จักเมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่
อืม แสดงว่าแกกินร้านนี้เป็นร้านแรกในชีวิตเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยมากินตอนไหนไม่เห็นเคยพามาเลย
ฉันมากินตั้งแต่เด็กแบบเด็กมากๆสมัยเด็กเข้ามากรุงเทพแบบเข้ามาเที่ยวกรุงเทพอะจำได้ว่าร้านนี้อร่อยมากแล้วทุกครั้งที่มากรุงเทพก็คืออยากมากินร้านนี้ทุกครั้งอะไรเงี้ย
เออ แล้วตอนนี้อยู่กรุงเทพตั้งหลายวันไม่เห็นชวนฉันมากินเลย
<laughs> นี่ไงวันนี้ฉันพามาแล้วเนี่ย
แต่ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่สวนมะลิเนี่ยเขาบอกว่ามันต้องกินคู่กับหนังไก่
เอาแกรู้ได้ไงไม่เคยกินนี่
ดู TikTok มา
เราก็เลยสั่งหนังไก่มาด้วยนะคะนี่
แน่
ซึ่งหนังไก่เนี่ยเป็นหนังไก่ที่เขาทอดสดๆเลยนะข้างหลังเราเนี่ย
โอ้มันดูกรอบมาก
อ่ะจิ้มน้ำจิ้มนิดนึงอ่ะ มันไม่มีอะไรบนโลกนี้เทียบได้แล้วแหละ หนังไก่ทอดร้อนๆแล้วได้กินเลยอ่ะ
เห็นป่าวว่าความเป็นคั่วไก่กับอกไก่อะมันจะแตกต่างกันนะยิ่งพอมันกินรวมกันกับคั่วไก่นะบอกเลยว่า best combination
มา
เลิกกินเส้นตลอดชีวิตเลยได้ปะ
ไม่ได้นะ
อยากกินข้าวเหนียวอะตอนเนี้ย
โอเคงั้นรอบหน้าเป็นตะลุยกินร้านข้าวเหนียว
อย่าพูดอย่างนั้น หวังว่าทุกคนจะชอบนะฮะคอนเทนต์ของพวกเราสองคนที่ตะเวนพากินเส้นรอบกรุงเทพวันนี้นะต้องพอแล้วแหละวันนี้กินไม่ไหวละ
ค่ะ <laughs> ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็รอบหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปกินอะไรหรือพาไปทำอะไรหรือไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะช่อง thitithanichannel
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ
จ้ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Let's go.